สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนุชเองนะคะ วันนี้นุชก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยดีๆค่ะ ที่จะทำให้ผมของนุชเนี่ยเป็น volume อยู่ทรงทั้งวันนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับสาวๆที่มีไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบนะคะ โดยเฉพาะชีวิตคนกรุงของเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะนุชจะทำให้ชีวิตของคุณในการใช้ชีวิตปกติเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยที่เรามีตัวช่วยพิเศษก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ กับตัววาเลนเต้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องกระจายลมนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะก็จะใช้งานได้ง่ายมากๆ คือใช้งานควบคู่กับไดร์เป่าผมนั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับสาวๆนะคะที่เป็นคนที่ดัดผมลอนนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยสาวๆที่ดัดผมลอนจะเจอปัญหาเยอะมากเลย ก็คือเวลาที่ไปไดร์ที่ร้านนะคะ หรือว่าไดร์ผมเองเนี่ยเราจะต้องเป่าไดร์เป็นทางลงแบบนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผมลอนแตกแบบเสียทรงง่ายนะคะ บางคนเนี่ยทำมาแล้วลอนคลายก็มี แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะล็อกลอนให้อยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็คือวาเลนเต้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวนุชจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะคะ ก็มีไดร์เป่าผมนะคะ ถอดฝาออกแบบนี้ แล้วก็เลือกตัวมา 1 ตัว ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาดูงงๆเนาะ แต่ว่ามันใช้ดีมากๆนะคะ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเปิดลมนะคะ แล้วก็ยกตัวไดร์ขึ้นแบบนี้ค่ะ เอาปลายผมของเรานะคะ ใส่ลงไปในเครื่องกระจายผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ไดร์ยกขึ้น แค่นี้เองค่ะ ก็จะช่วยทำให้ผมของคุณนะคะ อยู่ทรงจับลอนตลอดทั้งวันโดยที่ผมไม่คลายไม่เปลี่ยนทรงเร็วนั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะได้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้สำหรับช่องทางการสั่งซื้อ เดี๋ยวจะแปะลิงก์แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็มีมาฝากกันแค่นี้ค่ะ ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ